นิทานเรื่องความรักของทหารกับสาวนอกค้าย การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีทหารหนุ่มคนหนึ่งชื่อ อาชา เขาเป็นทหารที่เก่งกล้าและกล้าหาญ เขาเป็นที่รักของเพื่อนฝูงและนายทหาร วันหนึ่งอาชาถูกส่งไปประจำการในค่ายทหารแห่งหนึ่ง เขาต้องเดินทางไกลหลายวันจากบ้านเกิด ระหว่างทางอาชาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ จันดารา จันดาราเป็นหญิงสาวที่สวยและจิตใจดี เธอทำงานเป็นแม่ค้าขายอาหารในตลาด อาชาและจันดาราได้รู้จักกันและเริ่มตกหลุมรักกัน อาชาและจันดาราแอบพบกันบ่อยๆ พวกเขารักและดูแลกันเป็นอย่างดี แต่แล้ววันหนึ่งอาชาได้รับคำสั่งให้ออกรบเขาต้องเดินทางไกลจากค่ายทหารไปหลายเดือน จันดาราเสียใจมาก เธอรู้ว่าเธอจะต้องอยู่ห่างไกลอาชาเป็นเวลานาน อาชาและจันดาราสัญญากันว่าพวกเขาจะรอคอยกันและกันอาชาออกรบอย่างกล้าหาญเขาต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศชาติ ในที่สุดอาชาก็กลับมาจากสงคราม เขาได้รับชัยชนะอย่างสมเกียรติ อาชารีบไปหาจันดาราเขาดีใจที่ได้พบจันดาราอีกครั้ง จันดาราดีใจที่ได้พบอาชาเช่นกัน เธอรอคอยอาชามาเป็นเวลานาน อาชาและจันดาราแต่งงานกัน พวกเขาใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข พวกเขามีลูกด้วยกันสองคนอาชาและจันดาราเป็นตัวอย่างของความรักแท้ที่ข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ ความรักของพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง